สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวจี้เครื่องราง ดาร์คหมวกวิญญาณโล่ซูเปอร์นะความสามารถของจี้นี้นะครับเป็นหมวกคุมเต๋าแม่นยำนะครับห้าสิบห้าเปอร์เมื่อใช้ไอเทมคุกกี้จะบวกเพิ่มสิบห้าเปอร์นะทุกโอกาสตัวเต๋าของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาสห้าสิบเปอร์ชาร์จโล่ทองชาร์จสูงสุดที่สองขั้นถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละสิบเปอร์นะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันก็จะมีโอกาสสี่สิบเปอร์ทำลายลูกเต๋าของฝ่ายตรงข้ามจากลูกเต๋าสองลูกก็จะเหลือหนึ่งลูกเป็นระยะเวลาสอง turn นะทีนี้นะครับมีคุมเต๋าแม่นยำมีชาร์จโล่ทองแล้วก็มีทำลายเต๋านะจี้เนี้ยน่าจะเหมาะกับการ์ดที่มีป้องกันการบังคับย้ายหรือจี้ที่มีป้องกันการบังคับย้ายนะเพราะว่าใน ในหมวกเนี่ยมันไม่มีการบังคับย้ายนะครับผมเนี่ยจะเล่นกับตำนานสุดสาครนะเซตที่ผมจะเล่นก็มีนะครับ หมวกวิญญาณโล่ซูเปอร์นะออฟเป็นออฟกันวิกเจ็ดสิบเปอร์ใช้ได้หนึ่งครั้งนะครับ จี้ที่สองนะเกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนเทศจี้นี้มีเดินหน้าถอยหลังแล้วก็วาร์ปมีเนเทศใช้ได้สองครั้งออฟอ่าป้องกันขโมยมาเบิลสี่สิบเปอร์นะ จี้ที่สามนะครับ บัตเจินเพชรสีแดงนะจี้นี้นะครับมีเชิญมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายแล้วก็มีป้องกันการขังคุกออฟเป็นออฟตกเมืองแล้วได้เงินคืนนะครับ แล้วก็จี้ที่สี่นะครับนกติดสีดำแห่งทะเลทรายนะจี้นี้นะครับมีโดรนก๊อปปี้มี dimension แล้วก็มีติดตั้งด่านตรวจนะส่วนออฟเนี่ยเป็นออฟตกเมืองสาบฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวเป็นหุ่นกระบอกเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจี้นี้เอาไปเล่นกับตำนานสุดสาครที่มีคอร์สนะอ่าคอร์สเนี่ย เมื่อสร้างแลนด์มาร์คนะครับหรือตกแลนด์มาร์คของฉันก็จะมีโอกาสแปดสิบห้าเปอร์ดึงฝ่ายตรงข้ามหน้าหลังห้าช่องมาตกนะเดี๋ยวมาดูกันอ่าสุดสาครเซตดูด มันจะเป็นยังไงนะครับผมไป เราไป เล่นกันเลยดีกว่า ลงแชมเปี้ยนลีกกันนะ มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครเล่นก่อน
พระนะ
ได้เล่นเป็นคนที่
พระอภัยมณี ตำนานเวอร์ชันเก่านะ
รับ เพลงเกมเศรษฐี
พระนี่มาใน สนามเหล็กไฟฟ้ากุหลาบดำ ไบเกอร์กระต่ายดำ โดนก๊อปปี้ซูเปอร์ dimension เพชร
สิบสอง
เกาะลอยฟ้าโล่ซูเปอร์ว้าว โคตรโหดเลยทุกคน มา แผ่นเขาติดนะ
การได้มาสำเร็จ
โดนก๊อปปี้จากนกติดไม่ติดนะ
การได้มาสำเร็จ
อ้าวติดนะครับติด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  ไงเพื่อน ไงจ้าไงจ้า ถอยห้ากับหลังไปนะ ไม่วาร์ปนะครับ มาเปลวไฟมานะครับเปลวไฟมาเดี๋ยวเราจะ กำ <laughs>
สอง
โอ้จะถอยสิบสองนะออกเบิ้ลสองเฉยเลย แปนว่าไงแปนติดนะ
การได้มาสำเร็จ
อัญเชิญเงือกนะ วางแทน แทนวิญญาณนะ เงือกระเบิดนะครับบังคับจ่ายเงินนะ
ตาฉันแล้ว
อ่าเปลวไฟมาเดี๋ยวเราจะ เบิ้ลนะครับเบิ้ล
สิบสอง
เบิ้ลแล้วก็ วาร์ปลงแท่นเขาไม่มีเนเทศนะ เล่นง่ายเลย ใบแดงของฉันนะครับ ยังไงเอ่ย เชิญ อ่า หลุนดูดนะ อ่า ถ้า วางเงือกนี่ เขาจะล้มละลายไหม <laughs> กลัวเขาล้มละลายอ่ะ อ่ะดูปะก่อน อยากโชว์ทำลายเต๋า มับนี่ไงเต๋าแตกนะครับเต๋าแตก เอ้าทาสีด้วย ยก
ตาฉันแล้ว
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่เมืองเขานะเมืองเขา โอ้ยังหลายเลยอ่ะพระ
สิบเอ็ด
เต๋าแตกนะ จากลูกเต๋าสองลูกก็จะเหลือหนึ่งลูก ปั๊บบังคับจ่ายเงินนะ ยอมไหมเพื่อน ยังไม่ยอมนะโอ้โหฟูไปด้วยนะครับ หนึ่งบีกว่าเลย เอ้า นึกว่าเมืองผมอยู่แถวนี้เนี่ยอัญเชิญเงือกนะ มาร์ค
ยอด
หลุมมันลายนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือ
มา เจอกับ แบล็คฮอลัสนะ
ใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
ได้เล่นคนแรกเลยมีเนเทไหมเนี่ยไม่มีเนาะ เอ๊ะยุคนี้เขาไม่ใช้เนเทกันแล้วเหรอ อ่า เดี๋ยวเบิ้ลด้วยกัน
สอง
แปนว่าไง
ตาฉันแล้ว
แปนไม่ติดนะ เบิ้ลลูก
สิบสอง
วาบ แปนว่าไงแปนติดนะ
การได้มาสำเร็จ
ปั๊บ ตอบมา วาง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 นี่แหละ อัญเชิญเงือก ปั๊บ เดี๋ยวเราจะหลบตรงนี้ไง
ตาฉันแล้ว
ปั๊บ เดี๋ยวเราจะจะหลบตรงการ์ดดวง
เจ็ด
วาบไหม ไม่วาบประกัน ปั๊บเออบัตรเลือกเคลื่อนที่ ตกลงแต่ไม่ไป เอา ฮอลัดฮอลัด ตัวแบล็กด้วยนะไถไปข้างหน้าแปดช่องนะครับ วางหอก
เสี่ยงดวง
สร้างแลนด์มาร์ค
การได้มาสำเร็จ
ลงก็ปีเราติดนะ คือการ์ดเนี่ยมีทำให้เป็นกลางนะ น่ากลัวน่ากลัว
Double สี่
อ้าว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  วาร์ปไปเนี่ย วาร์ปนะ ลง เปลวไฟของเรานะ เดี๋ยวคมกันไปนะครับ กลับเมืองไหมเนี่ยน่าจะกลับนะ อ้าวไม่กลับนะครับ มาในแถวนะ ชาร์จโล่ทอง อ๋อผมลืมบอกไปว่าเนี่ยชาร์จโล่ทองนะ เหมือนจะชาร์จไปสองสองขั้น แต่ว่าโดนขว้างหอกไป <laughs> ไปชั้นหนึ่ง เอ้า
เจ็ด
ถอยเจ็ดไปนะ
ขโมยสำเร็จ
ยังไงจ๊ะ ปั๊บอืม ใจเย็นลูกใจเย็นลูก อัดจางกุ๊กอืม
การได้มาสำเร็จ
ขว้างหอก
เสี่ยงดวง
เคลื่อนย้ายทันที หลบไปแล้วหลบไปแล้ว
ชิโย
อืม
ตาฉันแล้ว
เราเอาไงดี อ่า ถอยไปข้างหน้าเนาะ โอ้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  อย่าลั่นลูกอย่าลั่น อือ อ่าวาร์ปเถอะฟับ เป็นแดงฉัน ปั๊บ สต็อปวาง อัญเชิญเงือก มับ เหมือนป้องกันขโมยมาเบิลเขาจะออกนะ ไดเมนชั่นอ้าว ปั๊บ เขาไม่มีนี่นะ เขาไม่มีเนเทศนะ แปนว่าไงแปนติดสาบเป็นก็บอกอ้าวนี่ออฟนะครับออฟสาบเป็นก็บอกนะ
การได้มา
อัดดูดก็ไปหนึ่ง เต่าแตก
ขโมยสำเร็จ
ปั๊บโอ้ยเต่าไม่แตกนะ
เจ๋งอะตาฉันแล้ว
เปลวไฟมาเออ เปลวไฟมา
สิบสอง
ออฟนี่ใช้ได้สองครั้งเนาะ ผม ผมใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งก็จะเหลืออีกครั้งหนึ่งขโมยมาเบิ้ล อ่าไม่มีออฟเงินกู้เลยนะ อ่า เคลื่อนย้ายไปแถว เดี๋ยวเราจะถอยผ่านเพื่อจะล็อกตัวเขา <laughs> กันการเผาเงินเขาติดนะ
การได้มาสำเร็จ
ตอบมา อัญเชิญเงือก โอ้โห เหนียวโคตร ฟับ เป็นแดงฉัน บังคับจ่ายเงินล้มละลาย
ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เฮ้ย เซตนี้ ก็เหมือนจะเล่นสนุกอยู่นะ เออ นะ ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องขังคุกอะ เหมือนจะเอาเรื่องอยู่นะเซตเนี้ย มา เจอกับ แบล็คฮอรัสนะ
ดู ว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
คนเดิมมะเนี่ย
เลย ยินดีต้อนรับสู่
ไม่คุ้นตาจัง
Line เกมเศรษฐี
<laughs> คนเดิมนะ เปลวไฟมา อ่า เบิร์นไปก่อนเบิร์นไปก่อน
สิบสอง
เก็บเบิร์นไว้นะเอาไว้เล่น turn ที่สองนะครับ วาร์ป แผนติด
การได้มาสำเร็จ
dimension ไหม dimension นะเอา stop วาง อัญเชิญเงือก อ่า เรา warp ได้สบายเลยนะเพราะว่า เขาไม่มีเนเทศนะ วาร์ป
ตาฉันแล้ว
เฮ้ย <laughs> ยังไม่ชาร์จโล่นะ บวกเพิ่มเนาะ อ่า อะไรล่ะเบิ้ล
Double สิบสอง
วาร์ป
ตา
ชาร์จโล่เออ แล้วก็หลบ หลบลงการดวงวาร์ป
เสี่ยงดวง
บัตรเลือกเคลื่อนที่ ไม่ไปนะ เอา ชาร์จโล่ทอง มาใกล้ๆเรานะ เขาก็ชาร์จโล่ทอง เบิ้ลสองกับหลัง
สอง
มับ เสียเสียคุ้มกันไปนะแต่แต่ก็ชาร์จใหม่นะครับ
Double
ต่อสิบสองไป
สอง
วาร์ปไปเนี่ยน่าจะวาร์ป ยังไงเอ่ย ปั๊บ วางหอกวางหอก <laughs> ขังคุกเดี๋ยว
การได้มาสำเร็จ
กันขังคุกที่ไม่ค่อยกันบัตรเลือกเคลื่อนที่ อืม ทำไมขังคุกดีจังเลยโอ้หมวกนี่ขังคุกนะ
เปิดพิธีมอบรางวัลใช้การป้องกันไหม
อ่า ใช้
การป้องกัน
ตัดการ์ดโอ้ยกูดีไหม
ไม่นะ
ไม่น่ารอดนะอย่างเงี้ย เอาเพื่อน
สี่
<laughs> วางหอก
ขโมยสำเร็จ
<coughs> ไม่กันบังคับย้ายนะ อัดโดนสาบมันก็บอกด้วยเรียบร้อยนะครับ
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
อ่ะ เป็นไงมั่ง ก็พอเล่นได้อยู่นะ เพียงแต่ว่าเมื่อกี้เราโดนขังคุกเข้าไปนะครับ เราก็เลยไปตกแลนด์มาร์คครับแล้วแล้วก็โดนตัดการ์ดด้วยนะ เนี่ยถ้าใครไม่ซีเรียส เรื่องพวก อ่าบังคับย้ายเออถ้าถ้าใครไม่ซีเรียสอ่ะเล่นเซตนี้ได้นะใช่ไหมเราก็ไปลุ้นกันบังคับย้ายจากตรงนี้ เนี่ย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  กันเจ็ดสิบเปอร์เนี่ยที่กันมั่งไม่กันมั่งนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหมวกอ่า วิญญาณโล่ซูเปอร์นะใครสนใจหมวกนี้ก็ไปจัดกันได้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย